สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ คุณนะ พี่น้องแฟนคลับเพิ่นมาถ่าน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพอดีน้องกำลังมาฮอด มาถึงนะครับ
ทักทายได้อยู่ออสเตรเลียหน่อย ฝากแน่พระเอกฮ๊อดดี้ฝากแน่
ฝากยังครับ ฝากยังครับ ถ้าตัวพระเอกฮ๊อดดี้เอาตัวเจ้าของบอลอดอยู่ครับ
ซีรุ่นเล็ก
เอฟ ซีรุ่นหน่อย ครับเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
มาจากมือมันจะเลี้ยงใหม่ไง จะเลี้ยงใหม่ วางบ่
เอาไว้เต็นบอลมันเป็นเก้าอี้อยู่เต็นบอล
ระวังนะระวังนะ
ได้บ่บัด
โอ้ มาตัวนี้
ก็คนมาเอาที่แรกอะเอาลองเบิ่งดูค่ะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ บางคนสอบยังบ่ผ่านแต่ใบยังเขานึกใส่อุ๋งอิ๋งผ่านก็มีนะเอ้าบ่น่าเชื่อ
พอดีเพราะว่ามือแรกมาน่ะแลนจนมาเมีย มือที่สองมาบัดนี้เขาแล้วว่าถ้าไปพ่อบักนี้แห่งสินักเด้อพ่อ
เออ
บัดนี้ก็แม่นี่ลิ เข้าไปเออบัดนี้ก็บัดไปเอาที่แท้สองใบนึงมาอมบักงามเฮ้ยกูก็ศูนย์แท้ความให้กูแลนจนว่าเบิดมีเบิดมือหมู่บ้าน
เออ
ไปไปซะแทน
บัดไปแท้เอากูสองใบนึงหุ่นว่ะ
แม่ท่องคาถาอุ้งอิงอุ้งอิงเพียง
ค่ะ
อ่าขอบคุณครับผม
แล้วว่าเอาสันบ่ได้เสียเอาไปให้กันเลย
ท่องคาถาอุ้งอิงบอก
คาถาอุ๋งอิ๋งสำเร็จผล
สำเร็จ
เดินทางไกลจากออสเตรเลีย
แมนพ่อเอกคนสูง
หมายยังว่าอยู่
เอาฟิวชั่นไหมเบิ้งฟิวชั่นไหมเบิ้งอยากเห็น
เอา
ฟิวชั่นไหมก่อน
อันนี้จานดาวเทียมเลยครับ
ฟิวชั่นผมไม่ได้นั่น
ลูกอมกับบอกไง
เอาไปใช้
โอ้
สาหลอกกันใส่กันได้
เออ
ไม่ใช่เอานิ้วมือเข้าดำเศร้า
เออ
หมูมน
อืม
ได้เลย
อ่าเลยเลยจำจำจำจี
บ่แม่นเทียบนิ้วกัน
โย
อย่าบาดอย่าเบอร์โทษโทษบทใหม่บ่นี่บทใหม่บ่นี่ เอ็ม วี บทใหม่บอกหันเอาใหม่กันนะ เอ็ม วี บท หยุดนะดินะหยุดนะเจ้าโจรใจสาม คิดจะเหยียดยาม
หอมแก้มหอมแก้ม
หอมเลย
หอมเลยหอมเลย
หอมเลย
ห้าพันบาทจ่ายก่อน
เอาบ่
อ่า
เกาหัวแล้ว
เอาหัวแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ก่อนเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อเอก ให้คอยหกพันเดี๋ยวหอมเลย
เออ เออเจ็ดพัน
ข่อย
เจครับ
เป็นทีมตัวเจ้าอยู่ซื้อ
เออ
แปดพัน
พ่อเอกก็อยากหอมได้ข่อยหาพัน
เออ
พ่อเอกว่าข่อยให้หมื่นหนึ่งเลยคนนั้น
อ่าใจโซนงนเสือเบื่อ
เด้เราเป็นคนโรแมนติกได้เห็นบอแล้วร้อยไปซื้อแหวนมองบักใหญ่มาให้พี่
เราหยานเมียพอเห็นไหมแบน
บออันลี่ออกไปซื้อแหวนก็ว่าอันใจศิลาสิคูบแล้วนะร้อยออกไปนะ
พ่อเอกพ่อเอกจะมาปรึกษาข่อยเนี่ยมันก็วงใหญ่โพด
ใหญ่ใหญ่
เราว่าคนใหญ่
คือวง
บอกว่าคนใหญ่มันต้องวงใหญ่
คือพวกอาเซียนคาเฟ่เขา คนใหญ่ก็ต้องวงใหญ่
คนใหญ่กัน
แม่นมันโมแมนว่าท้องมันใหญ่เด้วงมันใหญ่
ใส่บ่ได้บ่
ใส่บ่ได้ใส่สองนิ้ว
บอลล่างเขากินมันจะพ่อเอกสื่อใส่เองนะ
มันมันใหญ่กว่านิ้วพ่อเอกอีกเด้
พ่อเอกก็ใส่บ่ได้
ว่าคนใหญ่เนาะ
ขนาด ขนาดนิ้วเจ้าของยังหลวมคือบ่ขึ้น
พ่อกับแม่น่ะซ้ำกันเลยมือน่ะ
เขาถามอยู่ได้เขาสงสัย
สงสัยว่า
เขาสงสัยว่าคือเอาใหญ่เดี๋ยวนี้
นี่ มันแล้ว
มันยังสิใส่นิ้วนี่
โอ้ย
อันนี้รวมเลย
ทาย ถ้าถ้าตลกอีดีถามว่า โอ้ ชัดเจนอีหยังล่ะลูกเพ่
ยังมือหนึ่งบาทเนี่ยยังนั่นก็ตาหมากบ่ตาหมากบ่เอามาเกี่ยวเนี่ยเอามาเกี่ยวเนี่ยยังเอายังมา
ไม่ได้
ตาหมาก
เป็นน้ำแหน่เห็นว่ากัน
เอาไอ้ฟิล์มมานำมึงอย่าเสนอหน้าเสนอตามาผู้เดียว
ตะกี้ข่อยก็ไปผู้เดียวได้ล่ะเจ้าคือบ่ว่าจังได
ความหมายแล้วหูบอน้ำพริกถ้วยเก่าเขาไม่กินหรอก
ข่อยก็ฮักกะฮู้ตอนนี้แหล้วเด้อ
ใช่พานมาใดใจดำออกมือใด
เออ
แอร์เมื่อไหร่
หาบอดแล้วล่อล่อล่อปล่อยอ่ะของพี่แมนของหยังก่อน
อ่ามันมีคิวอยู่
มีคิวอยู่มีคิวอยู่ใจเย็นรอของพี่แมน
ไม่เอาหรอก
เมียเขา
คอย คอยสิทาเบิ้งเจ้าของนะ
ก็สวยแหละเนาะ
โอ้ย
ทาเจ้าของคอยอยากเห็นเจ้าของเป็นยังไง
พ่อเอกพ่อเอกหัว
นั่งหัวเจ้าของ
พ่อเอกจนหัว
พระเอกนิสัยดี
เออ
ซีนเดียวใหญ่ๆเลย
ซึ่งเดี๋ยวเยอะไหม
เยอะ
ที่เขาตัดออกเลยเกือบ
โอ้ยบ่แม่นดอกไข่ลูกจังสี่
เออ
แนมหน้าอีน้อยมันเป็นไผวะ
อ่า
พอดีนะท้ายจะเสาจุดแรกนั่นสิออกจากปีนับเลย
เออเดินออกหน่อยก็เบาเอกอีก
ได้ออกหน่อยก็เบ้าเองก็กัน
ของเบาเอกคือโซโล่แมันบ่โซโล่ก็ย้อนภาพเบิ่ง
มือได้ถ่ายอยู่
สองวี
สองวีว่ะ
นางพลาด
เอมมี่นี่พี่พอดี
ตัวสิบบาท
เป็นตัวประกอบ
เออตัวประกอบที่ออกดูที่สุด
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดสามรอบ
เปลี่ยนชุดอยู่สามรอบ
ของเจ้าเหลือไทยไปซื้อเด้
หน้าเปื่อยแล้วเปื่อยเปื่อยอีก
ของเจ้ามันเกินเขาก็เลยบ่ได้เอาใส่ไหม
ของบอกการใส่น่ะ
ช่วงล่ำบ่ได้ใส่เลย
บ่มีเลย เขาเอาไทยไปเฮ็ดบกคือสิได้นั่น
แม่ใส่
ไทยไปเฮ็ดบกคือสิ
ตอนเจ้าล่ำแหม จริงๆอยากได้รูปสุดเพชรเด้แล้วใจแข็งแล้วบ่บ่ไหว
บ่
บอเขาบอเอาใส่ดูเลยแหมมันมันมันกลายเป็นบ่แปลกตาไหม
บอดกันบ่มีเด้
มีเยอะชุดเพชรใส่ร้องเพลงน่ะเยอะ เอ็ม วี ของนัดของใครก็ใส่
เออน่ะ เราไปอยากซ้ำไผ เอ้ยเฮ็ดแปลกๆดีไป
ผม ใส่ส่วนล่ำยางอยู่หิมะประเทศนอก ฝรั่งแต่สินอกนอกฝรั่ง
มาแล้วอี
หือผู้ใดหลังมา
แม่เวอร์มาแล้ว
ได้เบอร์มาแล้ว
ยายเบอร์
อุ้งอิงอยู่ไสพุ่นน่ะอุ้งอิงพุ่นน่ะอุ้งอิงอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นนั่งอยู่พุ่นเด้พุ่น
อีหลานบ่สบาย
พุ่นน่ะอยู่พุ่นพุ่น อยู่กับ ผู้ใดพี่วัดศิวดลบ่
เอาอย่าว่ะ
สวัสดีครับผม
เอาวิ่งไปใส่
พุ่นแหม่เด้อุ้งอิงนั่งอยู่นั่นแหมพุ่นพุ่นพุ่นอยู่เต็นท์พุ่นแหม
โอ้สมบ่แม่นล่ะแม่ ท่านโดนแล้วยางไปนะ
เอา ยุพี่แหม
ไปเถอะแม่
ไปตอนไหน
เอาผมก็เห็นอยู่เด้แต่ว่าผมเหมือน โอ้ย เพิ่นมาหาพี่พี่วัดศิวดล ยายเวอร์มาหา
ยายเบอร์มาหา
ยายเวอร์มาหา แม่เวอร์
ยายเบอร์มาหา
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แม่เวอร์พุ่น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 
กินเขาวมันบ่กินเขาว
มีเรื่องต้องเคลียร์แล้วครับคุณหญิงกับยายเบอร์ครับวันนี้
อ๋อ
ได้จ้ะ
เพิ่นมาออดิชั่นบ่เพิ่นมาออดิชั่น
แม่ว่า
คือว่าบ่มีแห้ง คือว่าบ่สำบาย ร้อยไปอยู่พุ่นเติง นี่ยัง เอานี่มาให้ ปาด
เขาบอกว่าให้แต่งหน้าไป
แจ้งเป็นแบบไหนว่ามันนี่เล่นตลกกันไหม
ย่านแดด
อืมเนาะ
โอ้เจ้านี่ให้ว่าสันต่อ
<laughs>
แนวเรียงม่วนบ่เนี่ย คนละรุ่นคนละกึ่งว่าสัน
กระด้งว่านกระด้งติ
ขอบคุณค่ะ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 
เขาไม่ได้เต้นไม่ได้สั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปใส่ก็
เดี๋ยวเบอร์ลูกสาวบอกว่าอมยิ้มมันถึงจะอมทีเดียว
ฮะ เอาไปอมมาให้เบิ่งซะก่อน
<laughs> โอ้เพิ่นสิเอาอันของมาให้แม่เวอร์เพิ่น หมวกกับอันอมยิ้ม
ใส่คุณเลย
เอาขอบคุณหลายๆที่ลาพักผ่อนไป
ไม่ตายแล้ว
เออจะตีกูให้
ไปแล้ว <laughs> พอกันคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งลำรวยลำรวยครับพอดีที่พี่สาวไปเตรียมตัวแล้วครับผมสวัสดีครับ